สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนตอนนี้เรามาเข้าสู่ Classroom นะคะสำหรับบางคนที่ ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อาจจะแบบงงนิดนึงสับสนนิดนึงเราจะมาเปลี่ยนนะคะ เมนูที่เป็นภาษาอังกฤษเหล่านี้ใน Classroom ของเราแล้วก็ใน Drive ของเรานะคะ ให้เป็นภาษาไทย นะคะเมนูด้านบนชัดๆเลย Stream Classwork People อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ เราไปดูโดยการ ดูมุม ทางด้านขวามือนะคะ มีจุดเก้าจุดอยู่ เอาเมาส์ไปคลิกนะคะ จะขึ้นคำว่า Google App ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่ง นะคะ นี่ เอาเมาส์มาชี้จะขึ้นคำว่า Google App นะคะ คลิกเมาส์ลงไปนะคะเลือกคำว่า Drive D R I V E ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมลายสีนะคะ จากนั้นนะคะ จะ Windows จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ใน Drive ของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็อาจจะยากต่อการอ่าน แล้วก็ดูทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะ เรามาเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยกันดีกว่านะคะ เมนูรูปข้างๆจุดเก้าจุดเมื่อกี้นะคะ จะมีรูปฟันเฟือง รูปฟันเฟืองเนี่ยนะคะ ขึ้นคำว่า setting นะ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกคำว่า setting คลิกลงไปค่ะ จะเข้าสู่เมนูตั้งค่าระบบนะคะ ให้เราเลือกเมนูแรก general นะคะ แล้วก็เลื่อน ใช้เมาส์เลื่อนลงมานะคะ ให้หาคำว่า language change language setting จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเป็นการตั้งค่าภาษานะคะ มันจะมีเมนู preferred language ตัวนี้นะคะ เมนูตรงนี้ก็คือเป็น English United States นะคะ เป็นเมนู ที่เป็น เหมือนกับการตั้งค่าระบบปฏิบัติการ Windows นะ ส่วนภาษาไทยจะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเซตค่าเลยสักครั้ง เมนูตรงคำว่า add another language ตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มแล้วมีภาษาไทยอยู่ เราก็ต้องคลิกคำว่าเพิ่มนะคะ แล้วมันจะขึ้นเมนูอย่างนี้เลย ตอนนี้ครูคลิกเพิ่มไว้แล้ว มันก็เลยเป็นคำว่าภาษาไทยนะคะ แล้วมาดู ฝั่งทางด้านตรงกลางตรงขวามือนะคะ มีลูกศรขึ้นไปแล้วมีรูปถังขยะ ถ้าถังขยะคือลบทิ้งไปเลยนะคะ นักเรียนอย่าไปกดลบทิ้งเนาะ เดี๋ยวยุ่งยาก นะคะ เราก็จะเลือกภาษาไทยให้มันเป็นภาษาหลัก เราก็คลิกลูกศรตัวนี้ขึ้นไป มันจะ สลับกันจะเอาภาษาอังกฤษลงมาด้านล่าง ส่วนภาษาอื่นนะคะ เช่นภาษาญี่ปุ่นนะคะ Japanese นะคะ ภาษา Chinese หรือว่าภาษาอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการเพิ่มก็เพิ่มได้ สามารถเพิ่มได้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ของเราเป็นภาษาไทยแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ เราทำการ reload นะคะ ตรงเมนูตรงนี้นะคะ ด้าน ซ้ายมือรูปนี้นะคะ reload โหลดหน้านี้ใหม่ นะคะ เมนูทุกอันก็จะกลายเป็นภาษาไทย เราไปดูตรงคำว่า setting นะคะ Windows setting ตรงนี้ก็กด reload ใหม่ ตรงนี้มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหม กด reload โหลดหน้านี้ใหม่นะคะ เมนูจะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ มาด้านขวามือกลับไปที่จุดเก้าจุดมาตรงคำว่า Drive เนี่ยนะคะ เมนูเป็นภาษาไทยหมดแล้ว จากนั้นเรามาที่ Classroom เรานะคะ แล้วก็กด โหลดหน้านี้ใหม่อีกเช่นเดียวกันนะคะ เมนูเราที่เคยเป็นภาษาอังกฤษก็จะกลายเป็นภาษาไทยค่ะ เนาะง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ก็วันนี้ก็ครูก็ขอจบ การสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ